ปัจจุบันคอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของมนุษย์ในทุกๆด้าน ในการทำงานต่างๆ ล้วนแล้วแต่นำคอมพิวเตอร์เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำงาน จนกล่าวได้ว่าคอมพิวเตอร์เป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตและการทำงานในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เพื่อทำความรู้จักกับคอมพิวเตอร์จึงถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเพื่อที่จะทราบว่าคอมพิวเตอร์คืออะไร ทำงานอย่างไร และมีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างไร คอมพิวเตอร์คืออะไร คอมพิวเตอร์มาจากภาษาละตินว่า computare ซึ่งหมายถึงการนับหรือการคำนวณ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ให้คำจำกัดความของคอมพิวเตอร์ว่า เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เสมือนสมองกล ใช้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆ ทั้งที่ง่ายและซับซ้อนโดยวิธีทางคณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์จึงเป็นเครื่องจักรอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ทำงานแทนมนุษย์ ในด้านการคิด การคำนวณ คอมพิวเตอร์สามารถจัดเก็บข้อมูลเพื่อการเรียกใช้งานในครั้งต่อไป โดยสามารถจัดเก็บข้อมูล ทั้งตัวเลข ตัวอักษร และรูปภาพ นอกจากนี้ยังสามารถจัดการกับสัญลักษณ์ได้ด้วยความเร็วสูง โดยปฏิบัติตามขั้นตอนของโปรแกรม คอมพิวเตอร์ยังมีความสามารถในด้านต่างๆ อีกมากมาย อาทิ เช่น การเปรียบเทียบทางตรรกศาสตร์ การรับส่งข้อมูล และสามารถประมวลผลจากข้อมูลต่างๆ ได้ ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ ด้านการศึกษา ใช้นำเสนอเนื้อหาบทเรียนโดยใช้โปรแกรม PowerPoint นำเสนอเนื้อหาบทเรียนโดยใช้ YouTube สร้างบทเรียนออนไลน์ หรือใช้ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ด้านความบันเทิง เช่น ใช้เล่นเกม ใช้ดูหนัง หรือใช้ฟังเพลง ด้านการเงินการธนาคาร ใช้ในการเบิกถอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม การโอนเงินด้วยระบบอัตโนมัติ หรือการจัดเก็บข้อมูลลูกค้า ด้านการสื่อสารและคมนาคม ใช้ในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต เช่น รับส่งอีเมล Facebook Skype ใช้ในการควบคุมเครื่องบินและรถไฟฟ้า ด้านศิลปะและการออกแบบ ใช้วาดรูปการ์ตูน เขียนแบบ ออกแบบงาน และการสร้างภาพกราฟิก หรือการตกแต่งภาพภายในคอมพิวเตอร์ ด้านการแพทย์ การเก็บประวัติคนไข้ ใช้ในการตรวจวิเคราะห์ เลือด ปัสสาวะ ช่วยในการผ่าตัด ด้านวิทยาศาสตร์ ใช้ในการวิเคราะห์สูตรทางเคมี การคำนวณสูตรทางวิทยาศาสตร์ การค้นคว้าทดลองในห้องวิทยาศาสตร์ การคำนวณเกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาล และการเกิดปรากฏการณ์ต่างๆเกี่ยวกับดวงดาว ดังนั้น คอมพิวเตอร์จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบันและอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันที่ต้องพบเจอกับคอมพิวเตอร์ การประกอบอาชีพที่ต้องใช้งานคอมพิวเตอร์ ในปัจจุบันอาจกล่าวได้ว่าคอมพิวเตอร์กลายเป็นปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิตของมนุษย์ไปแล้ว